บอกบอกมา อันนี้เอาไป
ใส่ซีลยาง
นี่
จะใส่ซีลยางนะครับตอนนี้ โดยช่างผู้ทำงาน มากกว่ามากกว่ามากมากกว่าห้าสิบปี เพราะอีกหกสิบปีเขาก็จะเกษียณแล้ว
ตัวนี้กันฝุ่นนั่นซื้อดอก
เออกันฝุ่นหั่นละพอได้รูดฝุ่นรูดหยังมันหั่นละ
โมแมนอัน ซีลน้ำมัน เอาใส่ปิ่น
บ่ได้เข้าง่ายปานใดเห็นว่าปิ้นก็ได้
เนี่ยตีตีลงไปครับเนาะหน่อย เรียบร้อย เอาซีลูกสูบ อ่าเสร็จ จะบีก็ได้ เออเออครับ
เนี่ยหมุนรวยๆเข้าไป
อันนี้เอา ใช้ห้องสังเกตเบื้องนี่บาร์มันซ้ำนี่เห็นบ่ เห็นบ่วงมันซ้ำนี่หน่อยอันบาร์เนี่ยมันเป็นบาร์นี่อันนี้ โอ้ติดเนี่ยเห็นบ่คือเดียวนึง โอ้หัวหามึงเลย เนาะ เคาะเข้าไป ข้าวเดียวนึง เห็นที่
ปานนั้นก็ยัง
ว่าว่า
มาดูวิธีประกอบซีลยางเนาะ ได้ซีลยางมาแล้วก็ประกอบกันครับเอากาวมาติดกันลื่น
เอากาวมาทา กาวมา
กันหลุดเพราะมันหลุดมาแล้ว เที่ยวที่แล้วเพราะว่าช่าง แบนเซไม่ไม่ใส่ให้ เป็นกาวน้ำเนาะ อืมจังสีที่คืออยู่ สิได้หลายเกี่ยวนะแล้วกันหลายเกี่ยว